อ่ะสวัสดีก่อนเป็นทางการ สวัสดีครับคุณ
หนูบอกแล้วว่าต้องเป็นซีนนี้
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรานัดมากินข้าว เราไม่ได้คุยเรื่องอะไรที่เป็นคอขาดบาดตายนะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านทั้งที่ได้ไปด้วยกันกับไม่ได้ไปด้วยกัน เที่ยวหน้าไปด้วยกันซะให้หมดนะฮะ
บอสสัญญาไหมคะ
เดี๋ยวการที่จะได้ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะฮะ
บอสร่างสัญญาก่อนได้ไหมคะ
ดูที่ ดูแลตัวเองดีๆก่อนนะ นะครับก็ขอบคุณจริงๆที่ ช่วยกันนำเสนอข่าวนะฮะทำให้MGI ของเราดูสนุกสนานแล้วก็ดู enjoy ไปทั้งโลก อันนี้ขอบคุณจากหัวใจจริงๆสาธุถามได้เลยครับ
อยากให้พี่ณวัฒน์พูดภาพรวมที่ผ่านมาว่าความสำเร็จความ success มันได้แค่ไหน
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เรารู้สึกภูมิใจแล้วเราก็พอใจนะครับว่า 10 ปีเนี่ยเปรียบเสมือนเราปรุงอาหารสักสูตรหนึ่งซึ่งเราใช้เวลาต้มใช้เวลาตุ๋นกว่าที่มันจะถึงเวลาที่มันจะอร่อยก็ 10 ปีก็ ลงทุนไปเยอะนะครับสำหรับ production ก็ต้องยอมรับว่าใส่ทุกอย่างเท่าที่จะใส่ให้ได้ นะครับอย่างเช่นสิ่งที่มาเพิ่มในวันสุดท้าย dance เสร็จแล้วระเบิดตุ้มทั้งหมดอันนั้นก็เอามาใส่แล้วก็ซีนที่สวมมงกุฎแล้วก็ เป็นไฟไหลลงมาอันนั้นก็ใส่เพิ่มนะครับก็ เต็มที่แล้วก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็เชื่อว่าผลการตัดสินก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดเดานะฮะ 80% อีกสัก 20% ก็อาจจะไม่เหมือนบ้างนะฮะก็ถือว่าเข้าเป้าพอสมควร แล้วก็ ยอด viewer ภูมิใจมากนะครับขณะที่การถ่ายทอดสดเนี่ย 2M up นะครับ2ล้านขึ้น ดูพร้อมๆกันก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการนางงามคือ นะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีที่สุดนะครับแต่ว่ายอดสูงที่สุดที่เคยมีประวัติศาสตร์ไม่ว่าเวทีใด แล้วก็อันดับ2ของโลกนะครับที่มีการถ่ายทอดในสไตล์นี้ในทุกรูปแบบเราจะแพ้พวกกีฬาเท่านั้นเองนะฮะที่เราแพ้ไปเดี๋ยวเราจะแข่งกีฬาแล้วเราอาจจะชนะก็ได้
เรียกว่าเป็น 10 ปีครบเครื่องที่สุดของแกรนด์เลยใช่ไหมครับบอส
ก็ขนลุกครับด้วยตัวเลขนะครับไม่ถึง1วันก็14ล้านวิว นะครับเราภูมิใจมากไม่ได้ภูมิใจที่วิวอย่างเดียวนะครับทุกๆวิวของท่านผู้ชมก็คือเงินของเราครับเพราะว่ามันจะดักด้วยโฆษณาเยอะมาก <laughs> เราก็เลยหัวเราะยิ้มกว้างนิดนึงนะฮะก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่ามันขนหัวลุกอ่ะเราไม่เคยทรยศในสิ่งที่เราพยายามเราทุ่มทุกอย่างทุกเวลาแล้วเราก็รอเก็บเกี่ยวมัน10ปีเราก็ดีใจที่ผลลัพธ์มันออกมาดีแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประเทศต่างๆได้ดีนะเพราะว่าอย่างในวันนี้เมื่อวานนี้มีหลายประเทศในลาตินเนี่ย อีเมลมาขอเป็นลิขสิทธิ์ในประเทศนั้นๆซึ่งเราให้ไม่ได้เพราะเนื่องจากเรามีเจ้าของในลิขสิทธิ์ประเทศนั้นๆอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้มาอีก 4-5 ประเทศซึ่งเป็นคนที่มีฝีมือนะฮะแล้วอยากมาถือลิขสิทธิ์เราแต่เราให้ไม่ได้จริงๆเพราะเนื่องจากว่า อย่างเวเนซุเอลาหลายคนมาตั้งคำถามว่าจะเป็นมิสเวเนซุเอลาไหมนะฮะ ผมก็พูดตรงๆว่าผมก็ยังต้องให้คนเดิมเพราะว่าคนเดิมร่วมสร้างกับเรามานะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วในลาตินตอนนี้ก็มีหลายประเทศที่ตื่นขึ้นมาแล้ว นะฮะอยากถือลิขสิทธิ์ MGI เพราะว่าเห็น MGI แบบสนุกนะครับแล้วก็ยังคงเป็นสไตล์ของการประกวดผู้หญิงที่แบบหลายคนที่อยากเห็นนะครับแล้วก็ entertainment บันเทิงทุกอย่าง ก็ดีใจในกระแสที่ feedback กลับมานะครับแต่เราก็ให้ได้แค่ประเทศละ1คนแล้วก็ส่วนมากก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ครับ
แล้ววันนั้นเป็นไงบ้างคะสนามบินแตกครับบอสวันนั้นไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์บอสเลย
ได้ต้องขออภัยจริงๆนะครับคือจริงๆแล้วก็มีโอกาสนะฮะแต่กลัวว่าจะพูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าเสียงมันดังมาก
ค่ะ
ก็เป็นภาพที่เคยฝันเอาไว้ บอกตรงๆว่าเวลาทำอะไรเรามีโกของเราเคยฝันเอาไว้ว่ามันต้องมีวันที่สนามบินแตกจริงๆบ้าง ตลอดเวลาเราซ้อมแตกกันมาหลายรอบนะครับแต่ในวันนั้นที่กลับมาเนี่ยต้องยอมรับว่า โอ้โห เราเห็นซุปตาเกาหลีมาเยอะแล้วนะครับแล้วเราไปร่วมงานซุปตาเกาหลีในต่างประเทศเราก็เคยไปนะครับแต่เราดูอยู่ห่างๆเราเห็นว่าทำไมอิทธิพลของคนมันถึงเสกและบันดาลอะไรได้เยอะขนาดนั้น power มาจากไหนเราเคยตีโจทย์นี้แต่วันนั้นน่ะขนลุกนะครับว่าเฮ้ย วันที่ทุกคนรวมใจกันแล้วก็เทใจให้ MGI ของเราอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องตอบแทนพระคุณมหาศาลจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดแบบปากหวานนะครับเราจะพัฒนาตัวเราเองต่อไป ใครที่ปันใจให้กับเราใครที่หลงรักเราแล้วหรือใครที่ยังไม่รักเรา นะครับ บอกได้เลยนะครับว่านะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ดูที่ผลงานของเราเป็นหลักนะครับแล้วเราก็จะพัฒนาในทุกด้านต่อไปเราไม่ได้อยากแค่ประกวดนางงามเราอยากเอาใจทุกคนแต่ขอให้ทุกคนเห็นใจและเข้าใจเราในบางบริบทด้วยนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่ยอมรับเราจริงๆไม่เป็นไรครับใช้เวลาต่อไปเรื่อยๆผมว่าสักวันหนึ่งคุณต้องพลาดมารักเราฮะ
ครับพี่ณวัฒน์ครับ ในปี 2023 เนี่ยจะมีน้องๆที่มีความฝันในการที่อยากจะเป็นนางงามตรงเนี้ย คืออยากให้พี่ณวัฒน์ฝากในเรื่องของ performance อะไรต่างๆของปี 2023 ตรงเนี้ย
หมายถึงคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับกับจังหวัดที่ยังเหลืออยู่ตรงเนี้ย
โอเคครับก็ตอนนี้จังหวัดกำลังแน่นขึ้นนะครับอีเวนต์กำลังมา ง่ายๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยที่สุดแต่คุณต้องเป็นคนสวย นะครับและรูปร่างต้องดีมิสแกรนด์เนี่ยเป็นเวทีหนึ่งที่เน้นรูปร่าง ด้วยสิ่งที่ผมคิด Beauty Queen ยังไงรูปร่างต้องเป๊ะ เพราะเราสามารถเลือกคนรูปร่างเป๊ะแล้วหน้าตาสวยแล้วก็สมองดีได้จากคนจำนวนส่วนมากเพราะเราเลือกแค่ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นดูแลรูปร่างตัวเองให้ดี นะครับอย่าอดอาหาร นะครับจนเกินไปให้ใช้การออกกำลังกายแล้วก็อย่าทานยาลดน้ำหนัก นะฮะใช้วิธีการบริโภคและทำให้ลดน้ำหนักนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องศัลยกรรมสามารถทำได้ เวทีเราเปิดโล่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทำได้ทุกอย่างยกเว้นแปลงเพศนะครับทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเต็มที่กับการที่ทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่ง ซึ่งทำให้สวยขึ้นและมีใบเบิกทาง ส่วนสมองเราก็ต้อง ฝึกกันเองนะครับเช่นเป็นคนขี้อายก็ไปตอบโจทย์ตัวเองว่าทำยังไงให้มันไม่อายเป็นคนพูดช้าก็ทำยังไงให้ speed เร็วขึ้น เป็นคนที่ไม่มี eye contact ก็พูดยังไงให้มันมีสายตาพูดออกไปด้วยมันจะได้สามารถเอาคนที่กำลังจะให้คะแนนคุณเนี่ยอยู่อันนี้ก็ไปฝึกเอาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตอนนี้นะครับเทรนด์ตอนนี้ มากกว่าคำว่านางงาม คุณทำอะไรให้กับเราได้อีก เพราะเดี๋ยวนี้แค่นางงามทำอะไรยังไม่พอเพราะฉะนั้นต้องไปหา เขาเรียกว่าตัวเสริมมาช่วยนะครับอย่างที่ตอนนี้เราตามหาก็อาจจะเป็นร้องเพลงบ้างหมอลำบ้างหรือทำอะไรที่ คนไม่กล้าปฏิเสธคุณน่ะ เท่ากับคุณล็อกตำแหน่งด้วยตัวคุณเองครับ
ค่ะ
คือความสามารถจะทำให้คุณอยู่ได้ครับ
ขอย้อนกลับไปวัน final นิดหนึ่งค่ะหลายคนก็เชียร์อิงฟ้าอยากให้ถึงมงและอิงฟ้าปีนี้พร้อมขนาดนี้แล้วจะหาปีไหนเท่าอิงฟ้าได้บ้างคะบอก
เอาจริงๆเราก็ต้องยอมรับครับว่า น้องก็มีฐานแฟนคลับเยอะ มีผู้สนับสนุนเยอะ มีพรีเซนเตอร์เยอะ แล้วก็มีความสู้ถ้าพูดถึง performance วิธีการเดินต้องบอกก่อนนะครับว่าอิงฟ้าเป็นคนทำการบ้านได้เกินคาด แต่แน่นอนในสิ่งที่น้องยังต้องติดอยู่ก็คือ ลุคของความเป็นนางงามตลอดเวลาหรือไม่ก็โอเคทุกคนเราก็ต้องยอมรับผมไม่เคยปฏิเสธในสิ่งที่บกพร่อง เรื่องภาษาเราอาจจะสู้เขาไม่ไหว นะครับเรื่องการพร้อมใช้ในบางจุดเราอาจจะสู้เขาไม่ไหว ก็น้องทำดีที่สุดแล้วผมก็ไม่รู้สึกเสียใจผมก็คุยกับน้องว่า เราจะไม่เคยทรยศในอาชีพของเรา ผลการตัดสินออกมาเป็นแบบนี้โอเคไหมน้องก็บอกว่าน้องโอเคน้องดีใจมาถึงตรงนี้น้องก็แบบมีความสุขแล้วน้องรู้ว่า สิ่งที่เติมได้ เร็วที่สุดเติมได้หมดแต่บางอย่างมันต้องใช้เวลามันยากมากนะครับอย่างเช่นภาษาน้องก็พยายามก็ต้องบอกนิดนึงว่าบางทีน้องพูดอย่างเช่นบางคำบางคำไปก็ไปถูกล้อเลียน ผมว่ามันเนี้ยเป็นสิ่งที่แย่มากนะครับเวลาที่ล้อเลียน อย่างเช่นคำว่า make love นะฮะอยากให้ทุกคนไปพิมพ์คำว่า make love ในวิกิพีเดียดู make love เป็นคำหนึ่งนะครับสำหรับในการลดสงครามและความรุนแรง make love ไม่ได้หมายความว่าเขาไปทำอะไรกันผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าคนที่ฟังแล้วเข้าใจแบบนั้นก็จะมาบูลลี่หรือมาแบบมาดูถูกว่าโอ้ยเป็นนางงาม make love ให้ไป make love กับปูตินนู่นนี่นั่นผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับคอมเมนต์ของคนไทย
ค่ะ
ถ้าคอมเมนต์ต่างชาติผมรู้สึกสบายใจแต่คนไทยด้วยกันเองแล้วคุณรู้ความหมายของคำว่า make love จริงๆหรือเปล่า make love มันเกิดมาจากการยุติสงคราม ในสงครามเย็นที่เวียดนามนะฮะอยากให้ทุกคนไปทำการบ้านพิมพ์คำว่า make love แล้วมันจะมีวิกิพีเดียแล้วคุณไปอ่านให้ชัดว่าตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายคำว่า make love หมายความว่าอย่างไร ซึ่งเราก็เรียกน้องมาในวันต่อมาเนี่ยเพื่ออธิบายเพราะน้องรู้สึกหน่อย ถูกโจมตีเรื่องนี้หนัก นะฮะคุณเทเรซ่าก็มานั่งคุยว่าบอกเธอรู้ไหมฉันอยู่สหรัฐอเมริกามาก่อน นานมากเป็น10 10 ปีเขาว่า make love is normal มากสำหรับการยุติสงคราม ฉันให้เธอดูตรงนี้ตรงนี้น้องก็เลยดีใจ น้องก็เลยบอกว่าตายแล้ว จริง ๆ แล้วน้องไม่ได้รู้ความหมายจริง ๆ หรอกแต่น้องอยากจะสื่อสารว่าสร้างความรักดีกว่า บังเอิญสิ่งที่น้องพูดและเข้าใจผิด มันกลายเป็นของที่ถูก ก็อยากจะบอกทุกคนด้วยว่า ให้เข้าใจจริง ๆ ก่อนแล้วค่อยพูด อันนี้คือข้อแรกนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดเลย ประเทศเราเนี่ย เด็กๆ ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเพราะกลัวถูกล้อเลียน นะครับพูดไม่ชัด พูดไม่เพราะพูดแล้ว tense ผิด ไม่พูดเลยดีกว่า เพราะว่าคนที่พูดไม่ได้คอยล้อเลียน นะคนที่ล้อเลียนกลับกลายเป็นคนที่พูดไม่ได้มากกว่า เปลี่ยนทัศนคติก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องก็ได้เป็นรองหนึ่ง ก็โอเคแล้วครับเพราะน้องก็ดีใจแล้วกลับมาก็ ทำงานเต็มที่นะครับ มีงานทุกวันแล้วตอนนี้น้องก็ได้พรีเซนเตอร์เพิ่มอีก 2 ตัว แต่จะเป็นตัวไหนแล้วปังขนาดไหนต้องรอติดตามนะฮะ
ค่ะ
ด้วยปีนี้คืออิงฟ้าเข้ารอบลึกสุดด้วยพี่ณวัฒน์ครับมันจะทำให้แบบมาตรฐานของเวทีแกรนด์มันสูงขึ้นกว่าเดิมไหมครับพี่
ปัง ก็ทุกคนพูดคำตอบเดียวกันนะครับ ก็คือ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ ทุกคนจะลำเหนื่อยมากและลำบากใจเหลือเกิน ทุกคนจะมีคำถามเดียวกันหมดว่าแล้วใครล่ะจะมาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2023 เพราะว่า อะไรล่ะที่จะต้องเท่าอิงฟ้าหรือมากกว่าอิงฟ้า แต่ผมเชื่อว่าธรรมชาติจัดสรรให้ นะครับ รอเถอะครับ เดี๋ยวก็จะมีมา อย่างอิงฟ้าเขาก็จะมาโผล่ตอนประมาณเดือนกุมภาปีที่แล้ว เดี๋ยวก็จะต้องมีมาโผล่หรือตอนนี้เนี่ย ผมทราบว่าบางคนไปซุ่มแอบเรียนอะไรบางอย่างอยู่ แต่ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ ออกมาอีกทีอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้สำหรับคนที่ได้ตำแหน่งแล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะครับว่า ไม่มีวันสิ้นสุด แห่งการรอคอย มันจะมีอีกและมีอีกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรมากกว่าอิงฟ้าต้องรอติดตามครับ
ไม่ใช่พี่ณวัฒน์
ค่ะบอสขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องภาษาของน้องอิงฟ้า
ครับ
ล่าสุดมิสแกรนด์ลาว
ครับ
บอกว่าอิงฟ้าแบบว่าเข้าลึกได้ยังไงเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ยบอส
เรื่องภาษา
จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะโกรธใครใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาจากอินโดแล้วทำใจสบายๆแล้ว ก็เราเจอมาหลายเรื่องกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา เราก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องกระทบกระทั่งเอาเป็นว่า ผมก็ไม่ได้โกรธน้องนะ แล้วก็เคยคิดอยากจะทำงานกับน้องแต่คิดว่าคงต้องเจอกันแหละนะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องไปมาหาสู่กันเอาเป็นว่าที่พูดมาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกแหละนะฮะแต่น้องอาจจะไม่ได้สื่อสาร ที่จะไปลักษณะการโจมตีหรือการกล่าวหาในลักษณะของการเหมือนบูลลี่อะไรก็ได้ แต่ว่าน้องอาจจะแบบพยายามอธิบายว่ามีอะไรดีในจุดของเขา นะครับแล้วก็มุมมองแต่ละคนอาจจะเห็นคนอื่นไม่ดีกว่าในจุดไหนแต่จากฟังทั้งหมดน้องเองก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก ก็ไม่เป็นไรไม่ติดใจแล้วก็อยากให้ประเด็นนี้ผ่านไปเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็เป็นนะครับคนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะฮะและน้องก็ยังไม่ถึงกับขนาดที่เรียกว่าออกมา มากนะฮะเกินความจำเป็นที่เรายังอยู่ในขอบเขตที่เรารับได้ครับ
แต่พี่ณวัฒน์ก็ยังไม่ได้คุยกับกองเจ้าของลิขสิทธิ์
ยังไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยตอนต้นจะมีแผนที่จะไป ลาวนะครับกับอิงฟ้าวันที่19นี้แต่10กว่าๆเนี้ยฮะบังเอิญว่าเขาจะมีงานแล้วบังเอิญงานเลื่อนไปปีหน้าก็เลยไม่ได้ไปถ้าไปก็คงได้เจอกันนะครับจริงๆแล้วจองงานมาแล้ว
แต่อิงฟ้าบอกว่าค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึก
เสียใจน้อยนิดนึง
ก็เป็นเรื่องปกติครับน้องก็ต้องมีบ้างครับเพราะว่าไปจี้จุดอ่อนของน้องด้วยต้องยอมรับเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าน้องเนี่ยเก่งได้ทุกเรื่องแต่บางเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้เขาก็ต้องสู้แล้วก็ไปจี้จุดอ่อนอย่างคำว่า make love อย่างเงี้ยก็เหมือนไปจี้จุดอ่อนน้องแต่ตอนนี้ผมปลดปล่อยให้น้องหมดแล้วนะครับบอกให้น้องสบายใจได้กับการใช้ภาษาต่อไปในอนาคตนะครับผิดถูกไม่เป็นไรเราจงภูมิใจผมเองก็พูดผิดทั้งวันทั้งคืนผมก็ไม่ใช่เจ้าของภาษาผมก็เกิดมาจากบ้านนอกต่างประเทศก็ไม่เคยเรียนเพราะฉะนั้นเรื่องที่น้องนอยก็ได้คุยกับน้องแล้วบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมันเยอะบอกเพราะว่าสนิทกันไงทีมภาษาไทยฮะ
ค่ะ
เขาเป็นทีมภาษาไทยก็จะมีเยอรมันอีกคนนึงนะฮะแล้วก็มีมีมี่แล้วก็มีไทยแล้วก็มีกัมพูชาอะไรเงี้ยก็นิดนึงครับ
ล่าสุดเห็นว่าบอสหยิบยื่นโอกาสให้มิมีด้วยให้มาทำงานกับแกรน
ครับผม ก็เซ็นสัญญากันแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งมีงานเข้ามาอีกแล้วก็กำลังจะมีพรีเซนเตอร์
อันนี้สำหรับของมิมี
ของมีมีครับ
แสดงว่าตอนนี้งานเข้ามิมีแล้วด้วย
มีแล้ว2งานที่จองมาแล้วก็งานมีราคาตอนนี้ก็ rate card ออกมาเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่ขนลุกมากก่อนเข้ามาในห้องสัมภาษณ์ เอเจนซี่เพิ่งถามคนรับงานมาว่าพรีเซนเตอร์1ปีคิดเท่าไหร่ นะฮะกำลังคุยกันอยู่ครับ
อันนี้คือสำหรับมีมี
สำหรับมีมีคนเดียวครับตอนนี้ที่รับเป็นทางการก็คือมีมีกับพิชชี่นะครับเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในฝั่งไทยอยู่กับแกรนด์ไทยแลนด์หมายความว่าปกครองในระบอบเดียวกับแกรนด์ไทยแลนด์ก็คือดูงานเหมือนกันราคาอะไรตาม rate ครับ
แล้วแบบนี้ top 10ของ
ครับผม
Miss MGI อะค่ะจะมีโอกาสเซ็นสัญญาแบบมีมีกับพิชชี่ไหมคะ
ครับผม ถ้าเกิดทำงานระยะยาวเนี่ยต้องตอบตรงๆว่า1ก็คือเรื่องของภาษา2ก็คือถ้าเราทำงานตลาดไทยกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย คนจะชอบลักษณะตัวเล็กๆนะฮะคนจะชอบลักษณะน่ารักนะครับคนที่ต้องบอกนิดนึงว่าหลายๆคนจะบอกว่าทำไมที่หนึ่งงานไม่เยอะไม่ใช่ว่าเขางานไม่เยอะเพราะว่า เขาไม่เด่นนะครับเขาโดดเด่นเขาสวยมากแต่ว่าตลาด จะเป็นสิ่งที่เขาจะรองรับนะฮะว่าเขาชอบเอาไป present สินค้าแบบไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย10คนเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์รวมซะมากกว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ไปอีเวนต์หนึ่งน้องก็ ถูกว่าจ้างงานมาในราคาค่อนข้างสูง นะฮะก็สนุกสนานกันแล้วก็ยังได้แบรนด์เนมกันมาคนละถุงใหญ่นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายอีเวนท์ที่กำลังจะ run ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะขึ้นไปเชียงใหม่ 4 วันนะครับแล้วจะมีงานที่เดอะมอลล์แล้วก็จะลงไปใต้แล้วก็จะไปต่างประเทศภายในเดือนนี้อีก4วันครับอีก4วัน
ค่ะล่าสุดอิงฟ้ามีการโพสต์ตักเตือนแฟนคลับอันนี้น้องได้มีการคุยกับบอสหรือยังคะ
ก็ต้องขออนุญาตแฟนคลับด้วยนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจทั้งแฟนคลับ ผมเข้าใจทั้งน้องนะครับเพราะว่าแฟนคลับเองเนี่ยก็อยากจะให้น้องอยู่ในกรอบที่แฟนคลับตั้งใจ
มีสคริปต์ไหมเขียนได้ไหม
แล้วก็คิด นะครับแต่ว่าอิงฟ้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปใกล้ทุกอย่างแล้วก็เกิดประเด็นทุกๆครั้งนะครับก็บอกน้องว่า อย่าไปติดตรงที่ว่าเราอยากให้ทุกคนคิดเหมือนเราถ้าเกิดใครที่คิดไม่เหมือนเราหรือรับเราไม่ได้จริงๆ ก็ต้องปล่อยวาง ให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นนะครับก็ต้องขอไว้นิดนึงว่า อิงฟ้าก็ยังเป็นอิงฟ้าคนเดิมอิงฟ้าก็บอกตัวเองชัดเจนว่าเป็น LGBT อิงฟ้าก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ นะอิงฟ้าก็โชคโชนอยู่ในหลายๆเรื่องที่สามารถที่จะแอลอะไรใดๆก็เป็นเรื่องปกติผมก็จะรู้จักเขามากขึ้นเพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์ของน้องอ่ะความที่น้องเป็นคนที่ มีเสน่ห์แพรวๆอ่ะ มันก็จะมีอะไรใดๆกับคนค่อนข้างง่าย นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องตอนนี้ก็ผมให้เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสกับงานเป็นคำพูดปกติของคนในวงการแต่ผมพยายามจะบอกเขาว่าโอกาสเนี่ย มันมายากเมื่อมาแล้วอ่ะ เราต้องรักตัวเราเองมากที่สุด นะฮะอย่าเพิ่งรักคนอื่นมากกว่าตัวเองไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัวแต่สอนให้เห็นความสำคัญกับตัวเองเป็นที่ตั้งครับ
พี่ณวัฒน์ถามเรื่องที่อิงฟ้าจะมานั่งเป็น CEO มิสแกรนด์ตรงนี้พี่ก็ครั้งที่แล้วพี่ณวัฒน์ก็สนับสนุนณวันนี้มันชัดเจนมากแค่ไหนครับผม
ผม ก็เอาจริงๆนะครับถ้าสมมุติว่ามันผ่านไปสักปี2ปี แล้วเขายังนิ่ง อยู่อ่ะผมก็มีสิทธิ์ที่จะให้เขาเนี่ยพูดจริงๆนะเพราะว่าไทยแลนด์เนี่ยผมพร้อมที่จะให้ใครก็ได้
อืมอืม อืม
นะครับแต่ว่าผมเป็นห่วงส่วนผสมของการทำงานผมเป็นห่วงความยุติธรรมผมเป็นห่วงหลายๆเรื่องผมอาจจะขายมีคนมาขอซื้อผมแล้วนะตอนนี้แต่ผมครั้งที่แล้วผมบอกไป800ล้านตอนนี้มีคนมาให้เพิ่มแล้วนะ
อืม อืม
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
แต่ผมขายไม่ได้เพราะว่าด้วยบริษัทผมกำลังจะเข้าสู่กำลังจะ
อืม
filing ใช่ไหมฮะผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนอะไรได้ แล้วก็ผมกลัวว่า คนเนี่ยจะไม่ believe นะฮะคือจะไม่เชื่อนะจะไม่เชื่อเมื่อไปจากผมขอเวลาให้ผมวางเส้นทางให้คนเชื่อว่าถ้าไม่ว่าไปจากผมแล้วเขายังต้องเชื่อต่อให้ได้อีกสักปี2ปี
อืม
เป็นไปได้เสมอครับแกรนด์ไทยแลนด์นี้พูดตรงๆนะฮะอาจจะเป็นของบ้าจ่างก็ได้อาจจะเป็นของใครก็ได้
ยินดีค่ะ
ต่อไปนี้เราจะเรียกบ้าจ่างว่าบ้าจ่างมิสแกรนด์
เออ
ได้นามสกุลแล้วนะอย่าเปลี่ยนนะ
ถ้าบ้าจ่างขึ้นหน้าจอว่าบ้าจ่างมิสแกรนด์ได้2 ปีเดี๋ยวพี่อาจจะให้
เออ
แสดงว่า
ต้องรอดูนะฮะ
แสดงว่าณวันนี้คุณพ่อคุณลูกได้เคลียร์ใจในเรื่องที่ราวที่ผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมครับผม
อ๋อหมดแล้วครับหมดแล้วฮะการไปอยู่อินโดนีเซียถือเป็นสิ่งที่ดี
อืม
มีการเคลียร์กันตอนค่ำๆเยอะมาก
อืม
นะฮะ <laughs> แต่ว่าเวลาเคลียร์นี่ไม่ได้หมายความว่าคุยเรื่องอื่นนะครับก็มานั่งที่ล็อบบี้นะฮะแล้วก็คุยกันมีคุณเทเรซ่ามีคนนู้นคนนี้มานั่งอะไรเงี้ย ได้ปลดปล่อยต้องยอมรับว่าน้องเป็นศิลปินค่อนข้างสูงนะฮะเวลาคนที่เป็นศิลปินสูงๆเนี่ยเขาจะมีความเป็นติสนะฮะเขาจะมีอารมณ์สุนทรีเขาจะมีความล่องลอยนะฮะเขาจะมีความฝันเขาจะมีความแบบเดี๋ยวก็หวานเดี๋ยวก็ขมสลับไปมาซึ่งเราก็ปรับโหมดให้ค่อนข้างเยอะครับปรับแล้วฮะ
อืมอืม
ครับพี่ณวัฒน์ครับ
แสดงก็คือให้อภัยลูกคนนี้เต็มร้อย
อ๋อไม่ได้โกรธครับเวลาโกรธคือโกรธ
เออ
คำว่าอภัยเนี่ยหมายความว่าอาจจะมีอะไรที่แบบผิดพลาดที่เราแบบรู้สึกฝังใจ
อ่า อ่า
โกรธทุบแล้วก็ตี
อ่า
นะฮะแต่พอเสร็จแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมฮะ
เออ
ใช้ชีวิตกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไร กับอิงฟ้าเลยฮะดีเหมือนเดิม
พอเคลียร์ใจแล้วน้องให้คำมั่นสัญญายังไงบ้างกับการเส้นทางตรงนี้
ก็ น้องมีสมาธิมากขึ้นตอนนี้มากขึ้นอย่างเมื่อคืนดูไปรายการแฉ ไปเป็นแขกคนเดียว ผมก็โฟกัสดูอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ต้นน้องมีสติน้องมีสมาธิน้องทำตัวเป็น ดาราสาวท่านหนึ่งคนเดียว
อืม
ในสภาพแวดล้อมของพิธีกรทั้งหมดแล้วเอาตัวรอดได้ทุกครั้งแล้วพิธีกรเมื่อคืนก็พยายามที่จะยัดเยียดบางคำถาม ซึ่งน้องเองก็สามารถ control พิธีกรกลับไปได้
เออ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราวางใจแล้วว่าน้องดูแลตัวเองได้แล้วในระดับหนึ่งครับ
อืมแล้วณวันนี้ลูกสาวจะมีคนคุยจะมีแฟนตรงนี้คุณพ่อว่ายังไงบ้างตามความคิด
ยังไม่ต้องมีฮะ
อันนี้คือแจ้งให้น้องให้ทราบเลย
น้องก็บอกแล้วโอเคจะเชื่อครับก็คือไม่มีคือโอเค อาจจะจิ้นกับคนนี้จิ้นกับคนนั้นได้อะไรเงี้ยเป็นความสุขส่วนตัวกิ๊บกิ๊บอะไรของเขาก็น่ารักน่ารักของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เราจะมีแฟนแล้วทำให้ดำดิ่ง ผมว่าไม่มีดีกว่าแล้วผมก็ไม่สนับสนุนนะครับ
อืม อืมเห็น
บอกเลยค่ะว่าพ่อห่วงค่ะ
คือมันไม่ได้ห่วงอย่างเดียวอ่ะมันเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าตัวเขาเนี่ยรอโอกาสมานานตัวเขามาจากชีวิตที่ลำบากและยากจนเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเราจะบอกเขาเสมอว่า เมื่อโอกาสมาถึง อย่าทำลายทิ้งด้วยการที่ใช้ความอยากส่วนตัว หรือความสนุกส่วนตัวต้องพยายามนึกถึงเหตุผลให้มากที่สุดและทุกคนที่เข้ามาในตอนนี้ในชีวิตของอิงฟ้า บอกได้เลยไม่ใช่คู่จริง เป็นคู่หวือหวาที่อยากลิ้มลองที่อยากเจอคนดังไม่ใช่คู่จริงหรอกครับไม่มีคู่จริงหรอกที่เขาจะมาในจังหวะแบบนี้เพราะฉะนั้นแต่ละคนเข้ามาก็
อืม
มันไม่ใช่มีเฉพาะคนที่คุณพูดถึงนะครับมันมีเข้ามาเยอะมาก
อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวก็เท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็เข้ามาคุย3วันไป4วันไปก็จบไปไม่มีอะไรครับ
อืม
นะฮะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่น้องอยู่ใกล้ใครก็ อย่าเพิ่งไปโจมตีคนที่อยู่ใกล้ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
บางทีเขาไม่ได้คิดอะไรหรือเขาแค่สนุกสนานร่าเริงก็ให้ใจเย็นๆอย่างน้องพิชชี่
อืม
ก็จะหน่อยไปพักหนึ่งนะฮะไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าโพสต์รูปไม่กล้าอะไรอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
อืม
โอเคเนาะ
อ่ะพี่ณวัฒน์กลับมาที่อินโดนีเซียแป๊บหนึ่งครับ
ขอย้อนไปนิดนึง
อ่ะตามมึงก่อน
อ่ะอินโดอ่ะ
ขอถามเรื่องโลโก้ที่มันเป็นไวรัล
ที่พี่ณวัฒน์เคยออกมาพูดแล้วชี้แจงมันเกิดอะไรขึ้นทำไม
อ่ะ
เราถึงตัดสินใจให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ก็ เอาจริงๆแล้วก็ประชุมครีเอทีฟกันก็ตั้งใจครับเพราะว่า10ปีเป็น10ปีที่ เราค่อนข้างที่จะทำงานมาหนักแล้วเราก็ชัดเจนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ตามสไตล์ของฝรั่ง นะฮะเราสู้กันในฐานะที่ณตอนนั้น การรับทราบก็คือฝรั่ง เราก็ทำตามสไตล์ฝรั่ง
อืม
นะฮะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะเป็นเรื่องที่ทำได้
ก็คือเปิดโอกาสให้
แต่ตอนนี้สถานภาพเปลี่ยนก็โอเคเราก็คงอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับผม
อืมก็คือเปิดให้เขาครีเอทีฟเต็มที่ไปเลยในส่วนของเขา
ได้ครับเขาขายมาเราก็รับไปฮะไม่มีปัญหาครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
เมืองนอกเขาทำกันนะฮะ นะเมืองนอกเขาทำกันคนไทยไม่รู้จะคุ้นหรือเปล่าเมืองนอกเขาทำไม่มีปัญหาครับผมว่าไม่มีปัญหานะเพราะการรับรู้ของเราคือเราสนุกกับเขา นะฮะแล้วก็เรายังรู้ว่า เป็นของเขาเป็นของฝรั่งณตอนนั้น
อืม อืมอ่ะในยอดของ part IG พี่ณวัฒน์ตกใจแค่ไหนครับ มิสแกรนด์อินเตอร์
อ๋อ
ยอด follow
ลดลงมาจนถึงวันนี้แหละครับก็2ล้านกว่าแล้วฮะ
อืมอืมอืม
นะฮะ2ล้านกว่า อ๋อ แหมก็ชัดเจนอยู่แล้ว
คุณก่อน
ต้อง ก็ไม่เข้ารอบนะฮะแต่ว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลยเพราะว่าเขามี Google แปลเป็นภาษาเวียดนามแล้วการแปลไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าแปลถูกหรือแปลผิดแล้วเวลาแปลไปนักข่าวก็เอาไปอ่านอีก
อืม อืม
พอเอาไปอ่านอีกเนี่ยไปถึงสำนักข่าวแห่งชาติเลยนะฮะไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะก็บอกตรงๆว่าก็คนประเทศนี้แหละครับก็คนเวียดนามแหละที่ unfollow นะฮะผมก็ตกใจแม้กระทั่งแบบเบรกต่อไปที่ผมจะ10คนเขา speech ถูกไหมฮะไม่มีเวียดนามปั๊บแล้วผมต้องวิ่งไปหลังเวทีเพื่อรอขึ้นเอามงกุฎคืน แล้วผมก็มีโอกาสรอผมก็ไถโทรศัพท์ดูผมตกใจผมนึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับการขัดข้อง จาก6ล้านกว่าลงเหลือ5ล้าน
อืม
3ภายในเบรกเดียวล้านหนึ่งล้านเศษๆนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ยังทยอยลงอีกครับก็เข้าใจว่าโกรธนะฮะเข้าใจว่า
อืม
react นะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับว่าผมจะซอฟปัญหานี้ยังไงเพราะว่า มันเป็นความพึงพอใจส่วนตัวเขา
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ถ้าถามผมผมก็แบบผมก็รู้สึกแย่นะครับกับการที่เราต้องได้รับผลกระทบ จากการที่เป็นแบบนี้แล้วเราไม่รู้ว่าแบบนี้มันจะเกิดอีกกี่ครั้ง ใช่ไหมฮะเราไม่สามารถการันตีได้ว่าประเทศนี้หรือประเทศนั้นเราจะผูกมัดกันไว้เลยว่า at least เนี่ยจะต้องแบบ top 5 at least จะต้อง top 10 ทุกครั้งที่คุณมาเราให้คำมั่นสัญญาแบบนั้นไม่ได้
อืม อืม
เราอาจจะให้คุณมงเลยก็ได้ถ้าคุณแบบ ดีจริง
อืม
และพร้อมจริง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณส่งตัวแทนมาแล้วสู้คนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องให้ไปตาม position ที่คุณเหมาะ นะฮะเราก็รู้สึกแค่เสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ10 ปีเพิ่งเจอครั้งแรกครับ
ค่ะแต่ปีหน้าเจ้าภาพก็ยังเป็นเวียดนามอยู่เหมือนเดิม
พี่ณวัฒน์คิดว่ามันจะมีผลต่อการร่วมงานในอนาคตไหมครับ
เป็นเวียดนามเหมือนเดิมครับตอนนี้นะฮะมีผลไหมก็แน่นอนครับเราก็ต้องยอมรับว่าในใจก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะมันจะอย่างนี้ไหม เพราะว่าผมว่าทุกคนก็คงคิดออกว่า ถ้าเราไป จัดในบ้าน แล้วถ้าเกิดตัวแทนของบ้าน เกิดไม่เข้า แล้วคนครึ่งฮอลุกขึ้นเดินออก
อืม
เราจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไง
อืม
เราก็แอบตั้งคำถามเงียบๆส่วนตัว
อืม
แต่วันนี้ตั้งดังแล้วนะฮะ แล้วก็เราก็ไม่รู้นอกจากเดินออก แล้วก่อนเดินออกแล้วจะมีอะไรไหม
อืม
ยิ่งเรายิ่งหลายประเทศอีเมลมาถามเรา เพราะว่าผลกระทบมันไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวนะ
อืม
นี่พูดตรงๆนะฮะ
อืม
ผลกระทบมันเกิดกับหลายประเทศ
เพราะหลายคนจะมองว่าเป็นการวิธีการกดดันทางอ้อมกับกองแม่
แล้วก็ที่สำคัญคือมันไปลงที่นางงามด้วยไง
อืม
มันไปลงที่กัมพูชา มันไปลงที่ไทยแลนด์ มันไปลงที่หลาย ๆ คนที่ จริงๆแล้วจะลงที่แกรนด์กองอย่างเดียวก็ได้ ที่ออกองค์กรอย่างเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นหลายประเทศจะถามว่า คำถามเดียวกัน
อืม
ยังจะเป็นที่นั่นอีกไหม ซึ่งเราตอนนี้เราก็ยังตอบว่าเป็น แล้วก็ถามว่าแล้วมันจะ safety พอไหม เขาก็คาดหวังว่าประเทศเขามาเขาอาจจะต้องชนะ หรืออาจจะได้ที่สูงกว่า แล้วเขาจะโดนอะไรไหม อย่างเงี้ยมันก็เป็นคำตอบที่เราก็ตอบยากเหลือเกินนะ แต่เราก็ยังต้องปฏิบัติตามสัญญาที่เซ็นนะครับ เพราะมีการจ่ายเงินแล้ว นะก็ยืนยันนะว่าจ่ายเงินแล้ว เซ็นสัญญาแล้ว ติดอากรสแตมป์แล้ว รับรู้รายรับแล้ว
อืม
ส่งสรรพากรแล้ว ชีวิตก็ต้องเดินหน้าด้วยขาสั่นๆกันต่อไปนะครับ แต่จะพยายาม compromise ให้ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน และเพื่อให้ทุกประเทศไม่เสียกำลังใจว่า เรายังคงเป็นเวทีที่เรายังยืนหยัด ไม่ว่าจะเสี่ยงขนาดไหนก็ตามว่ายืนหยัดว่าคุณมาแบบนี้คุณควรจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ได้อะไรมากกว่าครับ
มีแผนไหมครับหรือว่ามีทางออกไว้แล้ว
แผนสำรอง
คือตอนนี้เราอยู่ในช่วง silent period นะครับ ก็คือหมายความว่าเป็นช่วงที่เราจะไม่พูด กับทางองค์กรเราจะเฉย เพราะเราได้ statement ของเราไปแล้ว เราจะนิ่งนิ่งนิ่งก่อนไปพักๆหนึ่งครับ ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม หรือสิ่งที่มันจะมาแล้ว มันจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทาง MGI มีแผนอยู่แล้วในทุกๆเรื่องครับ เพราะเราเป็นองค์กรที่เราวางแผนค่อนข้างเยอะครับ